ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเลยนะครับ ในช่วงจังหวะที่นะ โรตารี่นะหมุนรอบลงไปและในจังหวะที่เข็มปักลงนะครับเข็มปักลงนะครับ และช่วงจังหวะที่เข็มยกขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึง ปลายของฮุกนะครับตรงแหลมๆนี้ครับจะเข้าไปช้อนบริเวณ ปลายเข็มนะที่เป็นร่องนะส่วน ตรงกลางระหว่างร่องเข็มนะครับ ซึ่งนะครับ การตั้งนี้นะครับ หลายคนก็นะ แรกๆจะไม่เข้าใจนะครับเวลาตั้งหลายหลายท่านก็เวลาเข็มปักลงนะแล้วก็หมุนโรตารี่มาตักเอาได้เลยอันนี้อันนี้ตั้งไม่ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้เข็มหักได้นะครับซึ่งเราต้อง หมุนนะหมุนจักรหมุนโรตารี่นะครับและหมุน ช่วงเสาเข็มปักลงมานะหมุนเข็มปักลงมาเสร็จช่วงจังหวะ เข็มยกขึ้นนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ ยกขึ้นนิดนึง ให้ปลายจากนั้นเราก็หมุนปลายโรตารี่นะให้มา ตัก ได้บริเวณ ที่เป็นเว้าๆลงไปของเข็มนะครับตักได้ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราต้องตั้งเช็คระยะระหว่างปลายฮุกนะครับปลายฮุก หรือว่าปลายโรตารี่นี้นะครับ ให้ห่างจาก เข็มนะครับให้ห่างจากเข็ม นิดนึงนะครับจริงๆเราก็กะระยะอย่าให้เบียดเข็มนะครับอย่าให้เบียดเข็มมากนะครับเพราะว่าจะทำให้ เข็มหักเวลาเราปรับด้ายตึงมากไปนะ มันจะทำให้เข็มหักนะครับถ้าเข็มไม่แข็งแรงพอนะครับ หรือว่านะครับ ตั้งห่างไปนะครับห่างไปก็จะทำให้ เกี่ยวด้ายไม่ติดนะด้ายกระโดดนะทำให้ด้ายกระโดดได้นะครับหรือว่าทำให้ด้ายขาด หรือว่าถ้าตักนะบริเวณรูเข็มนะปลายเข็ม มากไปนะ ด้ายก็จะขาดหรือว่าไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณ ถ้าตักนะในส่วนบนขึ้นมานะเหนือ บนขึ้นมาเหนือ ตรงเว้าลงไปนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องตั้งอยู่ระหว่างช่วงเว้านี้นะครับ แล้วก็ระยะห่างนะจริงๆแล้ว ก็กะด้วยสายตาเอานะใช้ความชำนาญนะ นะใช้ความชำนาญนะครับก็วัดด้วยสายตาประมาณเส้นผมหนึ่งนะครับเส้นผมหนึ่งนะ มองเข้าไปให้ แสงลอดผ่านได้นะครับ ซึ่งนะครับวิธีการตั้งนี้นะครับจะใช้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชนิดของผ้านะถ้าเป็นจักรเย็บนะถ้าเป็นจักรเย็บนี้ก็ถ้าเป็นผ้ายีนก็ตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับผ้าหนาเผื่อเข็มใหญ่นะเผื่อเข็มใหญ่หรือว่า ผ้ายืดนะผ้ายืดก็จะตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า วิธีนะการตั้งเย็บผ้ายืดนี้มันจะ ละเอียดหน่อยนะครับเย็บยากผ้ายืดบางชนิดนะครับ จะเย็บไม่ติดเลยนะครับดังนั้นเราต้องเช็คระยะตั้งดีๆนะครับ จำไว้นะครับข้อควรจำนะครับเราต้องให้ปลายนะเวลาเข็มปักลงมานะครับ จังหวะเข็มยกขึ้นนิดนึงนะครับยกเข็มยกขึ้นนิดนึงแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ปลายฮุกนี้มาช้อนเอา ได้บริเวณเป็นร่องนี้พอดีนะครับ ให้ค่อนข้างลงมาทางรูเข็มนิดนึงนะครับนะค่อนลงข้างล่างนิดนึงค่อนลงไปทางรูเข็มนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ค่อยล็อกสกรูนะครับล็อกสกรูแน่นๆนะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูนะทำเรื่อยๆท่านก็จะชำนาญเองนะครับลองผิดลองถูกนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ